อี พี นี้เราจะมาอธิบายการใช้งานฟังก์ชัน SUMIF ฟังก์ชัน SUMIF เนี่ยเป็นการรวมข้อมูลแบบมีเงื่อนไข เอาไว้ใช้ทำอะไร เอาไว้ใช้ในส่วนของคำนวณสิ่งที่เราต้องการ หรือบางท่านอาจจะเอาไปปรับใช้ในตัวที่เป็นการรับเข้าจ่ายออกสินค้า เพื่อที่จะรู้ยอดคงเหลือก็ได้ ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองดูว่าวิธีการใช้ตัว SUMIF ทำยังไงบ้างมาที่ตัวไฟล์ SUMIF sheet ที่ชื่อว่า SUMIF function ทีนี้จะเห็นว่าเฮ้ยเรามีตัวข้อมูลที่เป็นข้อมูลดิบแต่ละเดือนแล้วก็มีข้อมูลที่เป็นสาขาร้านค้า ที่แตกต่างกัน แล้วก็มีข้อมูลของตัวสินค้า SKU มีเซลล์ว่าขายได้เท่าไหร่ มี unit สิ่งที่เราต้องการก็คือว่าในช่องตรงนี้ค่ะ ช่องเล็กๆตรงนี้ เราต้องการหา total unit total unit คืออะไร ก็คือผลรวมของตัวนี้ unit โดยมีเงื่อนไขอะไร โดยมีเงื่อนไขว่าจะต้องเป็นร้านสาขาที่เป็นหมายเลขสามพัน สามพัน สามพัน ซึ่งถ้าเราต้องมาฟิลเตอร์ดูเองทั้งหมดเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะยาก ดังนั้นเราจะใช้สูตรที่ชื่อว่า SUMIF ลบก่อน วิธีการให้เรามาคลิกที่ตัว total unit สูตร SUMIF เนาะให้เราเขียนขึ้นมาเลย sum แล้วก็ตรงนี้ SUMIF SUMIF เนี่ยเราจะเห็นว่าเขาก็มีบอกว่า range คืออะไร criteria คืออะไร sum range ขึ้นมาให้ ทีนี้เดี๋ยวอธิบายทีละตัว ตัว SUMIF ตรงเนี้ยตัวแรก range range คือช่วงข้อมูลที่เราจะต้องการให้เขาไปค้นหา ช่วงข้อมูลที่เราต้องการให้เขาไปค้นหาคือยังไง คือจุดที่เป็นคำว่า store ตรงเนี้ยค่ะ เราต้องการให้เขาไปค้นหาตัวที่เป็น store ว่าหมายเลขนั้นอยู่ที่ไหนบ้าง อ่ะไปที่ range ก่อน range ที่เราต้องการคือตัว store เนาะให้เราคลิกที่ข้อมูลตัวแรกก่อนค่ะ และจากนั้นใช้คีย์ลัดที่ชื่อว่า control แล้วก็ shift จากนั้นก็ใช้ตัว scroll down หรือว่าตัวลูกศรชี้ลงนะคลิกค้างไว้นะเอาใหม่เดี๋ยวทำให้ดูใหม่ คลิกที่ตัวช่วงข้อมูลแรก จากนั้น Control ค้างไว้ แล้วก็ Shift ค้างไว้ จากนั้นก็ใช้ลูกศร scroll down ตัวนี้คือจะเป็นการเลือกข้อมูลทั้งหมดเลย ถ้าสมมติว่าเรามีพันเป็นหมื่นคอลัมน์ มันจะไปที่คอลัมน์สุดท้ายเนาะจากนั้นอะไรต่อคะ ไปที่ criteria criteria เนี่ย เดี๋ยวให้เราเข้ามาไปก่อน criteria ของเราคือจะอยู่ที่คำว่า store อันนี้ให้เราเขียนเอาก็ได้เป็น G สามอ่าจะเห็นสีแดงๆเนี่ยขึ้นมา จากนั้น Sum range ช่วงข้อมูลที่เราต้องการหาผลรวม เราต้องการหาผลรวมอะไร unit ดังนั้นก็มาที่ข้อมูล unit ตัวแรก control shift แล้วก็ scroll down ก็คือจะเลือกข้อมูลทั้งหมดแล้ว จากนั้นก็ enter พอเรา enter เสร็จเราจะเห็นว่าเอ้ยเขาหาผลรวมตัว unit เฉพาะสาขาหมายเลข สามพัน ถ้าสมมุติว่าหมายเลข พัน ล่ะ เราเปลี่ยนข้อมูลตรงนี้ ข้อมูลก็จะเปลี่ยนด้วยเช่นเดียวกันทีนี้ให้ทดลองหาตัว total sale ของสาขา สามพัน เป็นไงคะ sum if range range ก็คือ store เพราะว่าเรายังยึดที่ store อยู่ ถูกไหม แล้วก็ control shift scroll down ไปต่อคะ comma อยู่ที่ จี สาม อยู่เช่นเดียวกัน เพราะว่าเรายังอยู่ที่ช่องนี้ comma อีกครั้งหนึ่งแล้วก็อันนี้เราเป็น total sale แล้ว เราต้องมาอยู่ที่ sale control แล้วก็ scroll down enter จะได้ข้อมูลตรงนี้มา นี่ค่ะ เปลี่ยนบ้าง เปลี่ยนเป็นดูตาม S K U หา unit แบบนี้เหมือนกัน แต่เปลี่ยนเป็น S K U ทำยังไงคะ เราก็ใส่สูตร sum if แล้วก็ทำยังไง ไปที่ช่วงข้อมูลที่เราต้องการไปดึงก็คือ store store ไหมไม่ใช่ละ ต้องเป็น S K U อ่าคลิกไปที่ S K U control shift แล้วก็ scroll down จากนั้นก็ใส่ comma แล้วก็ไปที่ G ไหนคะไม่ใช่ G สามละเป็น G ห้าแล้วก็ comma จากนั้นหาอะไร total unit ก็คือตัวนี้เหมือนเดิม control shift scroll down โอเค เช่นเดียวกันกับตัวนี้ค่ะทำให้จบ total sale sum if แล้วก็เริ่มที่ C control shift scroll down comma แล้วก็เลือกไปที่ตัวไหนคะ จี ห้า จากนั้นก็ไปที่ total sale ก็โอเค จะได้ข้อมูลตรงนี้มาเรียบร้อยเนาะถ้าเรามีการเปลี่ยนแปลงเราใช้เป็น e ศูนย์ศูนย์สองแปดเป็นตัวเลข ก็จะมีการเปลี่ยนข้อมูลไปด้วย นี่คือวิธีการใช้ sum if